สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ วันนี้เราก็มาปลูกกันอีกแล้วค่ะ ใครที่เคยดูคลิปเราจะจำได้ไหมคะว่าเราได้ผ่าหัวชายชลไว้นะคะ ทั้งหมด 4 กล่อง แล้วเขาทยอยงอกเราก็ทยอยปลูก พอวันนี้เราลองมาเปิดกล่องดูค่ะ เขาก็งอกเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนี่ใบแดงๆเลย ใครที่บอกว่าบอนสีถ้างอกทีหลังจะไม่สวยลองดูนะคะ นี่ อันนี้เขางอกทีหลังนะ เขาเรียกว่าช่วงท้ายและ ช่วงแรกๆเขาจะแตกออกมาจะแดงค่ะ ช่วงหลังๆนี่ก็ยังแดงอยู่เพราะว่าแม่พันธุ์เขาดีนะคะ เหตุผลที่เราผ่าหัวไปเนี่ย เรื่องของเรื่องเราอะไปดึงใบที่แห้ง เนี่ยค่ะ อย่างตัวอย่างแบบเนี้ยใบที่แห้ง ใบล่างเนี่ยค่ะที่มันไม่สวยอะเราก็ใช้มือดึง ปกติเราจะมีมีดประจำการตัดแต่งกิ่งก้านต้นไม้นะคะ วันนั้นขี้เกียจเดินไปหยิบค่ะ ใช้มือดึงเลย พอดึงปุ๊บหลุดมาทั้งยวงเลย ยอดเขาก็หลุดออกมาเรียกว่าหมดเลยอะค่ะ ดึงไปทั้งหมด4ต้นนะชายชล หลุดออกทุกต้นเราก็เลยโมโหผ่าหัวซะเลยค่ะ นี่แนะนำเพื่อนๆนะคะ อย่าใช้มือดึงนะ หรือถ้าใช้มือคืออย่ากระตุกแรงอะ่ะ ค่อยๆดึงไปก่อน ไม่งั้นมันขาดหมดค่ะ ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะ ต้นไม้งามๆเนี่ย กิ่งก้านเขาจะเปราะค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะ เรากลับมาดูกันต่อค่ะ ทั้งหมดได้4กล่องค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็ทยอยงอกทุกกล่องเลย ทุกกล่องนี้คือชายชลหมดค่ะ ที่มองเห็นว่างอกน้อยเพราะว่าเราเอาไปปลูกเยอะแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวพามาดูแม่ที่เราดึงออกมานะคะ เราเอาไปทำยังไงหลังจากที่ดึงมาแล้วเนี่ย มันจะมีรากติดมานิดเดียว ดูแม่ ใบใหญ่ก็ต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าเขาขาดน้ำเลี้ยงค่ะ นี่ที่เห็นเล็กๆนี่ไม่ใช่เบบีบอนลูกนะคะ เป็นบอนแม่ค่ะ ทั้งหมด4กระถาง นี่ จากต้นที่เราดึงแล้วขาด วันนั้นโมโหมากเลยเสียดายมากเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้อะต้นแม่เขาสวยมากอะแล้วเราดึงขาดหมดเลย4ต้น นี่หลอดมาแดงแล้ว นี่นะต้นแม่ มันเป็นต้นจอมอ่ะจะเหลือรากติดมาประมาณ2เส้น นี่ค่ะ โอ้โห นี่แม่เขานะคะ ใบที่ก้านกิ่งใหญ่อ่ะพอเรามาปลูกเขาจะเหี่ยวแห้ง แล้วก็เน่าไป จากนั้น เขาจะเหลือเง่าอยู่ใต้ดินเนี่ยเขาก็แตกขึ้นมาเหมือนลูกบอลเลย แต่ไม่ใช่ลูกนะ อันนี้ต้นแม่ นี่แล้วจะไม่ให้ลูกสวยได้ยังไงดูสิ นี่ค่ะ สีต้น วันนั้นดวงไม่ดีอ่ะทำบอล แบบ เสียดายต้นเลยไม่งั้นเขาก็โตสวยแล้วเนาะ ความขี้เกียจของเราอ่ะ นี่ค่ะ แม่สี่ แล้วไปดูลูกที่เราปลูก บอนสีนี่เขางอกไม่พร้อมกันก็ทยอยปลูกค่ะ เราก็ไม่ได้ขายแล้ว ตอนนั้นเราก็ปลูกขาย ทีนี้ราคามันถูกอ่ะ มันไม่คุ้มกับค่าแพ็ค เพราะเราอ่ะแพ็คแบบตะกร้า ต้นทุนต่อตะกร้าก็110 บาทนะ ถ้ารวมค่าขับรถไปส่งที่ไปรษณีย์ด้วยอ่ะ เราจะส่งปน.ค่าส่งที่ชั่งน้ำหนักประมาณ65 บาทแล้ว ตะกร้า20 อุปกรณ์การแพ็คอีกค่าน้ำมันเดินทาง นี่ยังไม่รวมค่าแรงแพ็คนะ110 บาทอ่ะ เราก็เลยเลิกขายค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่คือรุ่นพี่ แม่ที่แดงแป๊ดเมื่อกี้นี้ได้ลูกแบบนี้มา บางต้นแดงกว่าแม่อีกค่ะนี่ เราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ ทุก 3-4 วันเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาจะโตไวเพราะเป็นบอนอบบอนตู้ โตไวมาก แล้วก็สวยด้วยค่ะ ที่สวยก็เนื่องจากว่าเขาไม่มีแมลงมารบกวนเนาะ ฟอร์มใบเขาจะออกมาดี นี่ค่ะ โอ้โห จริงเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อันนี้เป็นบอนสีชายชลทั้งหมดเลยค่ะ นู่น มุมไหนก็แดงไปหมดเลยค่ะ คุณชาย แตกมาใหม่ก็แดงนะคะ ว่าตอนแรกเขียวนี่ 2 ใบ พอแตกใบ3มาก็แดงค่ะ เราจะคัดแม่พันธุ์นะ ใครที่เล่นบอนสีอ่ะ ถ้าทำ แม่พันธุ์เนี่ย ต้องหาบอนที่สวยนะ เขาก็จะได้ลูกสวย ดีค่ะ ให้ดูตัวอย่าง ยังไม่หมดนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ ป้ายสวยเลย นู่น นี่ชายชลทุกต้นค่ะ ที่ถ่ายให้ดู แถบนี้จะเขียวหน่อยนะคะเราคัดแบบเขียวมาอยู่ฝั่งนี้ ตอนแรกก็เขียวค่ะเลี้ยงไปเลี้ยงมาแตกใบเอาแดงอีก ก็จะเก็บสีเขียวไว้ทำฟอร์มกอบ้างนะ เขาก็แดง อยากได้หลายๆกอแบบว่าป้ายน้อยป้ายมากปนกันไปอ่ะ นี่ค่ะ สีจะ ดูจะสะท้อนแสงหน่อยเนาะ เราถ่ายช่วงเช้านะ นี่ค่ะ อันนี้คือธรรมชาตินะเราไม่ได้ปรับแสงให้มันดูเข้ม ไม่ได้หลอกตานะคะเขาเป็นแบบนี้เลย ทีเนี้ย เราก็มีอุปสรรคแล้วแหละ เพราะว่ากระถางเราหมด ที่ซื้อไว้มันหมดแล้ว นี่ค่ะ เนี่ยหลายต้นเลย ต้องสั่งใหม่แล้วมั้งเราจะสั่งออนไลน์นะกระถาง4 นิ้ว การปลูกบอนสีต้องเริ่มจากกระถาง4 นิ้วก่อน เริ่มจากเล็กไปใหญ่ ถ้าปลูกในกระถางใหญ่เลยแล้วมันไม่โตจริงๆนะ อย่างถ้าเราลงกระถาง8 นิ้ว10 นิ้วเลยต้นไม่โตโตช้าต้องขยับไปเรื่อยๆค่ะจาก4ไป5ไป6ไป8ไป10 12ดินที่ใช้ค่ะเราจะใช้ดินใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูหมักล้วนไม่ใช่ดิน7 ถุงร้อยนะคะ อันนี้เขาใส่กระสอบมา เดี๋ยวเราไปดูซิว่าดินยังเหลืออีกเยอะไหม นี่ระหว่างทางก็ชมไปเรื่อย นนทบุรีฝนตกเกือบทุกวันค่ะเขาได้ฝนนะคะ นี่ ได้ฝนงามเลยค่ะแก้วสารพัดนึกแก้วหน้าม้าเรา นี่ไม่ใช่วินสันนะคะนี่เป็นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ คล้ายวินสันมาก วินสันเขาจะมีราคาแพงอันนี้ถูกกว่านะคะใครชอบวินสันแล้ว งบยังน้อยอยู่ก็ซื้อเศรษฐีเรือนทองมาเลี้ยงได้ค่ะ ต้นละ100 กว่าบาท ไซส์นี้ประมาณ100 กว่าบาทค่ะแล้วแต่ไซส์ด้วยนะถ้าเล็กๆก็ไม่ถึง นี่โอ้โห เพื่อนๆ จะพาไปดูดินหน่อยนะคะ ว่าเราเหลืออีกกี่กระสอบเนี่ยแล้วมาติดอยู่ตรงนี้อีก ดูสิ โอ้โหนี่บุกเป็นทุ่งเป็นกอ จากต้นเดียวอ่ะเขาแตกเป็นกอเขางามค่ะ ไม่ชอบแดดชอบแสงลำไร ของใครที่เลี้ยงแล้วไม่สวยให้ย้ายที่นะคะหาแสงใหม่เปลี่ยนที่ตั้งใหม่ อ่ะไปดูต่อค่ะ นี่ นี่ค่ะ มุมเก็บดินของเรา นี่ยังเหลืออีกหลายกระสอบนะคะ เป็นดินใบก้ามปูล้วน จะบอกเป็นดินก็ไม่เชิงค่ะ เขาเป็นใบก้ามปูล้วนน่ะ แล้วเขาก็กวาดใส่กระสอบ นี่ กระสอบละ50 บาทค่ะ แต่ล่าสุดขึ้นเป็น70 บาทแล้ว เพราะว่าเราอยู่นนทบุรีค่ะ ตลาดต้นไม้ ศูนย์รวมการปลูกต้นไม้เป็นแหล่งที่ปลูกขายนะคะ ใบก้ามปูนี้ร้านเขาบอกว่ามาจากจังหวัดกาญจนบุรี เทคนิคของเราคือเราซื้อมาเก็บเอาไว้ ง่ายๆเลยไม่ต้องไปตากไปหมัก ไม่ต้องใช้จุลินทรีย์อะไรอะ่ะ ซื้อมาเป็นกระสอบแบบเนี้ย แล้วก็ตั้งทิ้งไว้หลายๆเดือนเลย แล้วจะมีขี้วัวด้วยค่ะ นี่3กระสอบใหญ่นี้จะเป็นขี้วัวนี่ค่ะ ตรงเนี้ย นี่ค่ะ กระสอบเล็กก็คือใบก้ามปูกระสอบใหญ่เป็นขี้วัวค่ะ วิธีการหมักของเราก็เช่นกัน ซื้อมาแล้วตั้งทิ้งเอาไว้อย่างเนี้ยค่ะ แล้วเขาจะย่อยหมักตัวเอง จากขี้วัวใหม่มันจะกลายเป็นขี้วัวเก่า พอเปิดออกมาจะรู้เลยมันจะเป็นสีคล้ำสีดำ เอามาใช้งานได้เลยค่ะ ต้นไม้งาม ซื้อเก็บเอาไว้ไม่ต้องไปเหนื่อยเสียเวลาหมักนะคะ ซื้อไว้เยอะๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมาปลูกบอนสีก่อนค่ะ กระถางก็ไม่พอนะคะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นต้องไปหาซื้อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย